เฮ้ยปึ๊บ
ยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ทุกเม็ดเลย
สวย
ไอเจสันจะตาย ซ้ายอะซ้ายตัวซ้ายตัวไม่ไอ้ตาย
แตก เฮ้ยเอาบังก่อนก็ได้ตรงกลางอ่ะเห็นปะเจอปะ ได้นะเมฆ บังทุกเม็ดเลย แตกบัง
โอ้ไม่ดิ้นไอ้แตก
โอ้โอ้ใครเทรดกู
แต่กูดิ้น
มานะครับก็จากที่เราดูไฮไลท์กันไปนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เรโทรนะครับก็ในส่วนของโปรโมชั่นแล้วกันเรามาดูตั้งแต่เริ่มเลยนะครับคลิปที่ผมลงไปเนี่ยก็คือเอ้ยคลิปที่ผมทำเนี่ยคือวันแรกเลยนะครับของที่เปลี่ยนโปรนะครับในส่วนของวันที่ลงเนี่ยอาจจะเอ่อสักสามวันนะครับผมน่าจะลงนะประมาณนี้สำหรับโปรโมชั่นนะครับก็จะมีเริ่มต้นนะครับเป็น สิบสาม เค นะครับจะเป็นเซตห้าสิบแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เซตอ่ามาดาระเนี่ยตอนโปรที่แล้วน่าจะเป็น สิบหก นะครับตอนนี้ก็จะเหลือ สิบสี่ นะครับแล้วเขาเอามาทำเป็นโปรโมชั่นด้วยนะเออสำหรับใครที่ต้องการ เติมเงินนะครับทักเพจได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับไฮไลท์ของ โปรโมชั่นเนี้ยผมคิดว่านะปืน สองพัน ใบเนี่ยคือโกงมาก คือทั้งตรงทั้งรัวนะครับแล้วก็ติดพิษอีกนะเออตอนช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเปิดตู้นะครับที่ของจะโกงนะแต่ว่าตอนนี้เออในโปรโมชั่นเนี่ยผมก็ แบบแซมแซมแอดมินไปนะครับว่าเออโปรโมชั่นเนี่ยทำให้มันโหดๆหน่อยเพราะที่ผ่านๆมาเนี่ยคือโปรโมชั่นกะโหลกมากแบบกากอะเอ๊ะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าอันนี้สำหรับการฟาร์มบอสนะครับเนาะใช่ป่ะหาได้จากการฟาร์มบอสเออแล้วก็เติมครบนะครับ ก็เอ่อของเนี่ย สิบหก เค เนี่ยคือตั้งต้นอยู่แล้วนะครับสำหรับเซตที่โหดที่สุดนะครับส่วนปืนเนี่ยไอ้พวกปืนเนี่ยคือมันจะ เอ่อเอาง่ายๆก็คือวัดกันที่ปืนนั่นแหละเนาะ สิบหก เค ก็เป็นเซตที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับโอเคมีดเนี่ยผมอยากรีวิวเหมือนกันนะแต่ว่า น่าจะยังไม่ได้รีวิวนั้นเออเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เอ็กซ์ วาย แซด ก็จะเป็นตัวที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับ ถ้ามันครบ สามพัน เนี่ยก็จะได้เป็น อาร์ จี บี นะครับหนึ่งเซตนะหนึ่งเซตเลยความแรงปืนน่าจะแรงสุดในเซิร์ฟแล้วนะครับแล้วก็ เหมือนจะยังเหมือนจะมีแค่คนเดียวปะ ผมไม่มั่นใจนะครับแล้วก็จะได้เป็น เอ่อของอันนี้จะเป็น สิบห้า เค หรือเปล่า เนาะโอเคตามนี้นะครับผมแล้วก็พวกไอ้บัตรสุ่มอะไรพวกนี้คือสามารถไปสุ่มได้ที่ safe zone เลยนะครับของก็จะได้เป็นพวก rare ไม่ปรับนะ ส่วนแชร์กลุ่มนะครับใครที่มาฟรีนะครับก็จะรับของตามนี้เลย เนาะ โอเคในส่วนของฟาร์มนะครับก็ยังเป็น สิบหก เค เช่นเคยนะครับไม่ปรับสถานะนะแต่ผมเห็นก็ปรับทุกโปร <laughs> ก็เห็นปรับทุกโปรนะถ้าแบบถ้าแบบสายฟาร์มมาใหม่นะครับ <laughs> ประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมออนไลน์นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมของในกล่องนะครับก็ กล่อง สองพัน ก็จะมีพวก สิบหกเค แซมแซมอยู่ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ กิจกรรมออนเวลาชื่อ แล้วก็เซตอันนี้น่าจะกากอย่าไปสนใจเลย ประมาณนี้ของเติมสะสมอันนี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ โอเค อันนี้ตู้ตู้บัตรทูที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ โอเค ตามนี้สำหรับโปรโมชั่นทั้งหลายแหล่นะครับ หรือรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันดีกว่าว่าจะมันหรือเปล่า
One hour later.
เฮ้ยไม่เอาวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปอะไรไกลอ่ะไม่ออกเลย
อ้าว
ไม่เอาไม่เล่นตรงนั้น ตายดิ อ๋อไม่ใช่เองนี่หว่าใครวะเนี่ยไอ้นายนี่หว่า
ไปไงวะเนี่ย
เมฆมาตรงนี้เร็ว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 
ที่อยู่ไหน
เร็ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเอาตัวไหนไอเมเดียหนึ่งสองสามบังก็ได้นะตัวหน้าไม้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 ทำไมเล่นหน้าไม้อะ
เอาเอาตัวนี้เลย สอง มาดิ
โอ้ไม่ตายยี่ทุกเม็ดเลย
อุ้ยเดิน ถอยมาเราเราเราเน้นรวบเน้นรวบ
ทุกเม็ดเลยเฮีย
เฮ้ยเห็นปะ
ข้างบนมี
รอรออย่าเพิ่งเปิดดิอย่าเพิ่งเปิดดิ
ไม่ต้องล่อมาต้องล่อมาต้องดึงมา
ใช่ใช่ใช่
มันเล่นหน้าโซนต้องดึงมา ไอ้นายวัดอยู่ไอ้นายวัดอยู่ โอ้ไม่ตายเฮีย
ถอยมาถอยมา
ผมโดนอยู่ผมผมโดนอยู่
อุ้ย ข้างล่างนะพี่พี่ลงล่างพี่ลงล่าง
อ่ะไล่ปะ
เฮ้ย
ไม่ไล่ขึ้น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 บนไปเจอเลยตัวนึง ข้างหลังไอ้นายโดนเออไอ้นายลงล่าง
เราเน้นรวบดิ ตายหาว เจอเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ข้างบนมั้ง
ดูดิผมประกอบการคือคนเยอะมากนะครับตอนนี้เห็นรอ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 
เห็นปะเห็นปะ
ถือมีดไว้ อ๋อปืนเรามันติดพิษด้วยไงมันเลยแบบแรงขึ้น
ใช่ไอ้นายมันไอ้นายมันไอ้นี่วะ ไอ้นายมันเดินมันเดินไปเลยอะ
ปล่อยไปปล่อยไปเราเล่นกันแค่นี้แหละ
<coughs>
ไหนอย่าไปคงอย่าไปเครียด
เอ้ยแต่ยศดูดขายออกดีนะยศละร้อยร้อยห้าสิบอะ
ใช่เหรอ
ผมเห็นเขาขายกันอะเออ
เฮ้ยเฮ้ยฮิโร่ฮิโร่ฮิโร่
ขายออกกันแบบไวมาก ไหน
ไหนปะข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว หนึ่งสอง
ลอง เฮ้ย
เหี้ย
เว้ย ต้องให้วัดคนหนึ่งปะเนี่ย
น่าจะ
เอาตัวไหนเอาคิรุเอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าไปเอาไอ้นี่ดีกว่าหน้าไม้อะเอาเอาตัวอื่นดีกว่า
เอาหน้าไม้ไหม
เฮ้ยหนึ่งหน้าไม้หนึ่ง
แต่หน้าไม้ยืนนิ่งมากเลยนะ หน้าหน้าไม้นะ เฮ้ย
เฮ้ย
เออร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 อไอ้นายรออยู่รอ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 ไอ้นายรออยู่
เออได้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 
ไม่ก็เอาไอ้ไอ้ตัวคาเนกิอะเอาเซตที่มันเด่นๆนะ
นี่ หน้าไม้หน้าไม้เอาปะเฮ้ย
แต่มุมมันโดดนะ เฮ้ย
เห็นปะวะ
เขาเห็นผม เอาเอาเลย คุณไปเลย ไม่ดิคุณไปเลย
เอ้ยกูเลือกไม่ถูกเลยวะ ถ่ายไหมถ่ายไหม เอาแม่งเลยดีกว่าเนี่ยเอาแม่งเลยดีกว่าเนี่ย
ก็ต้องขอวับไป หน้ามาอะ
หายไปแล้ว เราตัวออกตรงกลาง เจอเลย แม่งเอ้ยไม่ได้บวกดีๆกับเขาทุกคลิปเลย หนึ่ง สอง
ไอ้เหี้ยนายเปิดไปแล้ว หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้วัดอยู่ทุบไม่เลยหน้าไม้เข้าไปแล้วโอ้โหดิ้นนั่นน่ะออกหน้าโซนมาดีๆถ้าเรายืนกดดีๆตายได้เลยนะชุดเดียว
จริง เลยพี่เล่นหน้าไม้อะจบไปเอ้ยโอ้มันไม่ออกมาเล่นดีๆกันวะเต็งวะเฮ้ย
ตกเลยเหี้ย
ทำไมติดพิษด้วยเหรอวะซ้ายมืออะผมรอแจมเดี๋ยวเอ้ยขวามาเห็นปะขวามาข้างหลังยิง
เออ
แตก
อุ้ยแตกเอ้าไม่ได้
โอ้ไม่เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ใครวะเทนมาฟักเกอร์
โอ้
บังเหรอ
น่าเออบาง
เทนเกอร์เน็ตฟิกโอ้ไม่ได้เก็บเลยเหี้ยหน้าไม้แตกเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวดิโอ้มันมากอย่างงี้ชอบเลย
บางเจ็บ โอ้ยเหี้ยมันนึกว่าจะตาย ถ้าเป็นโซนตึกมันกว่านี้อีกอุ้ยไม่ตายเหี้ยเฮ้ยแต่ปืนแม่งยิงโคตรมันอะ
นะเหี้ยไปยิงคนมันเลยเอาบางแต่บางไม่ชอบไงแนวปอๆเลย <laughs> ว่าแล้วไปปรับถึก
จังหวะโดดคือแบบทุกเม็ดอะหัวแต่ไม่ได้ว่าจะตายไม่คิดว่าจะตายจริงๆนะ
นะ ไม่พี่คิดว่าตายอยู่แล้วแหละพี่ยิงเยอะอยู่
ผมผมผมมายิงเยอะมากอะลากทุกเม็ดอะแต่ผมไม่นึกว่าจะตายแบบเออไอ้เหี้ยมันแบบจังหวะเข้าโซนหรือเปล่าวะแต่ถ้าไม่โซนอะผมมั่นใจอยู่ว่าตายแต่ไม่ได้นึกว่าจะแบบไอ้เหี้ยมันเท้ามันจะถึงโซนอยู่แล้วอะพี่อาร์ต
ถ้าถ้าบางปรับเปาะขนาดเนี้ยพี่ว่า
มัน
ปืน
เอาจริงนะผมว่ามัน
ปืน damage อะ
ปืนอะไรประมาณนี้โอเคแล้ว
อ่ะสมมติปืนนี้เท่าไหร่สองพันสองใช่ปะหน้าไม้ก็ไม่ค่อยต่างมากเว้ยมันก็พอสู้ได้อะ
อ่า สองไอ้หน้ามันมันสองหมื่นเก้าไม่ใช่เหรอ
พอเซตมันเปาะแล้วไง ไม่ใช่ไง
ก็แรงกว่าเยอะก็เห็นผลนะ
เหรอวะ
เห็นผลนะก็เหมือนยิงมากกว่าเม็ดนึงอะถ้ายิงสามสี่เม็ดอะก็ตายไวกว่าเยอะอะก็อยู่ที่คมไม่คมอะ
แต่มันก็สู้ได้ไง
ใช่ใช่ก็สู้ได้ถ้าวัดถ้าวัดโซนก็เล่นได้นะ
โอ้แล้วปืนนี้ตรงด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็นเพิ่งรู้เนี่ย
ก็ตรงไงพี่ลองคลิกขวาดิคลิกขวาค้างอะ
โอ้โหจบเลย
อย่างอย่างกิฟอะอย่างกิฟอะ
โอ้โหงี้ฟินเลย
ฟินเลยนี่ไงปืนที่พี่
ปืนโปรโมชั่นโกงมากครับพี่แบงค์อะ
เออ
ข้างๆเอาปะเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวเข้าหลังให้
เออเอา
หนึ่ง สองโอ้
ไอ้นายไปก่อนกูอีก
โอ้แล้วไม่ออกกันเลยอย่างงี้อยู่โซนมาฟักเกอร์ ข้างๆจะมานะเอาปะข้างขวาพี่
เอามาแล้ววะ
รอรอรอ แบบลากเลยลากลากตรงนี้เลย หนึ่งสองสาม
มาแล้ว ไอ้นายเปิดไปก่อน มันจังหวะมันไม่ได้วะผมว่า มันทำอะไรกันมันไม่ออก
โอ้ย รวมมาก็ไหวนะเนี่ยเอาจริง
ไหวเล่นได้อู้ยมันก็รวมอยู่นั่นน่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกิโลเต็มเลยสิบหกเค
ไม่มีเซตคิริโตะเหรอวะ แบบเท่ๆเหมือนคิรัวเซตคิรัวโคตรเท่เลย
อุ้ย อันนั้นเซ็ตอะไรอีกอะสิบหกเคเหมือนกันนะ
เออเซตเออ สิบหกเค เหมือนกันในไอ้นี่ อะไรวะกล่องกล่องไหนได้กล่องอ่ะปืนแรงสองพันสองไอ้สอง
บอกบางบอกบางไม่ต้องไอ้นี่แล้วนะไม่ต้องสิบสิบอะไรวะเอาสิบหกจุดห้ามาแล้วนะ พี่ว่าอย่างเงี้ยดีละ
เออผมผมก็ว่างั้นแหละ อุ้ยก็ตายไอ้เหี้ยไม่เรีย อ้าว เอาแตกไอ้เหี้ยเอา
อะไรแต่วะ
สิบหกเลยบังบังทำไมเลยบังอ่ะ ผมไม่ตาย
สิบหกอีกแล้วเหรอ เหี้ย
สิบหกแตก แต่ไม่ได้ ไปโซนตึกไม่มันก่อนเหรอวะ
ใช่ปะ
เออบังไปโซนตึกได้ไหม ไม่คุยกับไก่วะ
<laughs> ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับ
ไม่คุยไม่ไม่คุยกับตุ๊ดอะ หนึ่งหนึ่งเห็นไหมล่ะพวกมึงอะ
นี่ หมดจัด
ไหวปะเฮีย
พูดไปใครจะเชื่อ
ก็รอหนึ่งหนึ่งกับมึงอยู่
เฮ้ยเห็นปะ เมกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งพี่ฝั่งพี่ ออกมาแล้ว
ไหนวะ
นี่รอดิโอ้โหจะไปเปิดไหมอะ
ไม่มันวิ่งลงไปแล้วโซนอะ
โอ้หนักเลยวัยรุ่นหน้าโซน เฮ้ยมันออกอย่างนี้แล้วเหรอสวยดิ โอ้ยเยอะจัด
ไปโดน พี่อาร์ตโดนไล่อยู่เมลีเขาไม่เล่นเมลีอะเมลีเมลีเมลีหลังพี่อะ โอ้โหเหี้ยขวดทุกเม็ดจะปั๊มแล้วด้วย นี่นี่นี่กับผมเนี่ย หน้าไม้ก็เจ็บ
ครับ เมฆตรงนี้ เอะเอาดิ
เออผมโดนอยู่ โอ้ยเหี้ยติด
เมฆข้างหลังเห็นปะ ตัวเดียวเลย
อ่ะแป๊บนึงนะฮะ ไหน ไหนวะ
นี่
กูโดนจากไหนเยอะแยะวะ
เห็นบักปะโอ้โหโหทุกดอก
อยู่ข้างบน
เมฆข้างล่าง
หาอยู่
ปึ๊บ
อ่ะมาแล้วข้างล่าง
เอาปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเยอะนะเมลีเมลีเมลีอุ้ยกูตายเหี้ย
มายังอะ ยิงอยู่ โอ้อย่าเลยอย่างเงี้ยอย่าเลยอย่าเลย
ผมไม่ตายบนหัว นี่นี่นี่สิบหกฟังอ่ะโอ้ยเหี้ยมืดเลย
ตัวซองตัวซอง โอ้ยาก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 
มาข้างหลังดีกว่าลากลากมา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 
ไปเลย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 
ต้องลากมาต้องลากมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเสร็จเสร็จปอกอย่างงี้ฟิน บอกเลย
ต้องเบิ้ลตัวเดียวกันว่ะถ้ามันเยอะกว่าต้องเอาตัวเดียวกันนะเอาตัวเดียวกันง่ายสุด
นะ ได้ได้ได้
เอาตัวเดียวกันมันจะได้แบบไม่ไม่เสี่ยงเยอะไม่งั้นโดนอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้สวนแน่เลย
เฮ้ยออกมาทางซ้ายเห็นปะรอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจ้องนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งมายัง
ยังยังยัง อยู่ที่เดิม
มันทะลุกู บังอยู่นู่น
โอ้ไม่ได้นะ เฮ้ย อุ้ยชิบหายครับ
ตรงไหน
ข้างล่าง เอ้ยเราโดดเข้ากลางแต่โอ้ยไม่เอาโดนโดนได้
เอาปะ เอาปะไม่ไม่เอาข้างล่างไหมล่ะ
ได้หมด ก็เนี่ยโดดเข้ากลางเนี่ย
อยู่ปะยังอยู่ปะ
โดดจากกลางปุ๊บเจอเลยอะเอาดิ
ไปแล้ว ไปเลย
อุ้ย
รอรอรอ
อุ้ย อุ้ยปึ๊บ
ยิงอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ทุกเม็ดเลย
สวย
ไอเจสันจะตาย ซ้ายอะซ้ายตัวซ้ายผมไม่ไอ้ตาย
แตก ใครยิงวะเองเหรอ
ผมยิงเออ
เองเหี้ยวเหรอ ได้ตัว
เออหัวทุกเม็ดเลย สวย แต่อยู่นี่
ไม่ข้างหลังมาข้างหลังเลย
ใส่ตัวอย่างนั้นอะ
โอ้ยมันว่าปอปออย่างเงี้ยชอ
เฮ้ย ใส่ใส่ได้นี่หว่าเหี้ยใส่เลย
บ
มันต้องเบิ้ลตัวเดียวกันจริงยิงฟรีมันต้องมีคนยิงฟรีคนหนึ่งเว้ย
นะ แล้วคนเจอคนหนึ่งอะได้อยู่นะ
เออ มันเลยอะ เห็นหัวน่ะ แต่เจสันก็เกือบตายอะ ไอ้พวกนั้น สิบหกเค แตกหมดแล้วแน่เลย
<laughs> เฮ้ยมันว่ะเฮ้ยปอปออย่างเงี้ยชอบบอกเลยขายออกดีจัดอะ
เดินตัวเปล่า
อุ้ย
ต้องลากมานะต้องเล่นลากมานะ เล่นลากมานะเฮ้ยผมโดนหลังเข้าอ่ะ
ไหน มาช่วย
พี่อาร์ตอยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ
อ้าวไอ้นี่แตก
ไอ้เหี้ยนายตาย บังมาแล้วบังมาแล้วเอาบังแล้วปะ
ได้ รอ
วนไปแล้ว ไอ้หน้าไม้ไข่วะ
ปืนเชี่ยอะไรวะนะ
ไปไหนเอาอะไรมาเล่นวะ ไปไหนเอา ดี เอ็ม อาร์ มาเล่น ดี อาร์ กูนี่หว่า โหยิงแตกแต่ไม่ได้ตลอดเลยว่ะสามรอบแล้วนะเรา
อุ้ยซ้ายขวามีเลย
เก๋หน้าไม้ปะหน้าไม้คือตัวอะไรวะ หน้าไม้เอาหน้าไม้ก็ได้มา ออกไปแล้วพี่ วนลากอยู่ วัดละ เอาปะขวา
เอาเลยหนึ่งสองสาม
เอา ไม่มืดไอ้เหี้ย วิ่งแต่ไก่เหี้ย มีตัวมีตัวปาดหน้าโซนนี้เจ็บด้วย
อย่าไปยิงโล่นะ โอ้ยก็นึกว่าจะได้นัว ไหลได้ได้มั่ว
เออกลัวมีด กลัวมีดนะไม่ไม่ได้นี่ที
นะ เนี่ยแบบนี้ก็ประมาณนี้ครับมันมันแบบ ก็ต้องเล่นหน้าโซนนะปกติเซตมันแพงนะครับ แบบ สองร้อยก็เข้าโหหลายสองมือนะ สองร้อยเนี่ย นี่ปืนสองพันใหม่เนี่ย
สองร้อยได้หนึ่ง
พี่ว่าสองสองร้อยห้าสิบป่ะอย่างเงี้ย
สองสองร้อย มีคนขายอยู่สองร้อยห้าสิบ
เออปืนสองพันใหม่โกงอยู่นะครับ ทั้งติดพิษทั้งตรงโอ้โห
ไม่แต่ขายเป็นหน้าไม้อะสองหมื่นเก้าแต่ปืนปืนนี้โกงกว่ายิงมันกว่าด้วย
ปืนนี้โกงกว่าเยอะ
อืม
เฮีย อันนี้คือปืนสองพันใหม่นะครับแบบหาได้ทั่วไปเลยนะ
จากการเติมโปรโมชั่น
เออมันแบบไม่ต้องไปสุ่มกงสุ่มกล่อง
อืม
วางไม่นำเลย เฮ้ย
โหเกือบตายอยู่แล้วนะไอ้เหี้ยเทน มึงลองออกอีกรอบดิ ปืนตรงแต่ก็เล่นมุมสากลอยู่ดีว่ะ
<laughs>
เออ
มาดิ มาเลย
แป๊บนึงนะหา
เฮ้ย แบบบางทีอันหน้า
หลังพี่เข้าหลังเข้า หลังเข้าทุกเม็ดเลยเอาดิ
อ่ะ
บัง อุ้ยมืดไอ้เหี้ย อยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
หน้าไม้อยู่ขวา ออกไปแล้ว
มาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นปะมาแล้ว
โหแม่งจิ้มหลังผมตลอดเลยไอ้เหี้ย มันจิ้มหลังผมตลอดเลยว่ะ
หัวซาสึเกะเนี่ย แม่งห้าวอยู่นะ
ไอเทน
รอได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่นี่มุมผมเห็นปะ ไม่ตัวหลังพี่ดิ
อ้าว นึกว่าซาสึเกะ
ยืนนั่งยืนคิดนิ่งกิ๊บเลยเหี้ย
อุ้ยได้ปืน สิบหกเค โอ้โห
อ๋อกูโดน
เป็นเกือบ
ไล่ไหมไม่ไล่
เฮ้ย อาร์ จีบี
โดนละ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 มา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 
ไม่อยู่ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ไล่ไหมไม่ไล่ โอ้ยกูโดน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 ดิ้นดิ้นดิ้นแตกนะแตกนะแตกนะไอ้เหี้ยแตกนะไอ้เหี้ย
ยิงอยู่ใช่ใช่
เหี้ย เว้ย
มาแล้วด้วย เฮ้ย
เหี้ยดิ้นเลย ขโมยเต็มเลยอย่าอย่าออกมา
โอเคทำมาทำมา
ขึ้นไหม
ซ้ายมือหนึ่งสองสาม เฮ้ยลูกนั้นน่ะ
โหดิ้นเลยกูดิ้นเลยเมื่อกี้
ดิ้นเลย
เออมีคนหารับหลุดไวอยู่ ไอ้ไหนตัวหน้าไม้ป่ะทางขวา
อ่ะฮะ
มันรอมันรอจิ้มเว้ยมันรอจิ้มจิ้มหลังผมเว้ย
หัวซาสึเกะเหรอไม่ใช่อ๋อนึกออกละนึกออกละ
ไม่ไม่ใช่ไอ้ตัวอ๋อมาแล้ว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  ซาสึเกะปะ โอ้ยเหี้ยเยอะ
รอบังก็ได้นะใช่ปะ บัง ไอหัวซาสึเกะมาอีกแล้ว บังมาด้วย
อยู่ไหน
หนึ่งสองสาม ข้างหลังมา จิ้มจิ้มจิ้ม
หลังเอาหลังหลัง
เฮ้ย โดนมันไม่เดี๋ยวตาย เฮ้ยไอ้บังบังอะไรพี่ข้างล่างเอาปะจุกอยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบไม่เลยทุบไม่เลย ไอ้นี่ก็ได้น่ะ บัง บังทุบไม่เลย โอ้กูโดนโอ้กูมืดปี
วิ่งอยู่เมฆวิ่งอยู่
นี่เจสันนี่ทุบไม่เลยตัวตัวตัวโอ้ กูเล่นหลังได้ไหมเนี่ยไม่ไหวว่ะตรงนั้นน่ะ
โอ้ ข้างหลังเด้อ เนี่ยอย่างเยอะเลยเฮีย
เห็นในรูเห็นในรูตัวหนึ่งในรู
ในรู
บังทุบไม่เลยบังทุบไม่เลยปั๊มละ ปั๊มละ
มาดิพร้อมนะ เอาในรูปะล่ะโดดโดดรูกลางอ่ะแล้วก็เหมือนพี่อ่ะเหมือนที่พี่โดดอ่ะเล่นก็อยู่
เออ ต้องอ้อมซ้ายนะต้องอ้อมซ้ายนะงั้นอ่ะ เอาเดี๋ยวไปมามามา
เฮ้ยเอาบังก่อนก็ได้ตรงกลางอ่ะเห็นปะเจอปะ ได้นะเมฆ บังทุกเม็ดเลย แตกบัง
โอ้ไม่ได้ดิ้นอ่ะแตก
โอ้โอ้ใครเทรดกู
แต่กูดิ้น
โอ้ไม่ได้ อาร์ จี บีแตก
เออ
โอ้เซ็งว่ะอะไรมาทุกดอกเลย
กูดิ้นเลยเฮีย
จี บี แตก
อ้ากระบอกละห้าร้อยวายอาตินะอด
เอา ใส่ยิงแตก
ไอ้บูซันได้
โอ
เฮีย
้อาร์ จี บี แตก ผมบอกเลยว่าปืน
ดาเมจสามหมื่นสาม
ปืนอ่ะมันสู้กันได้เว้ย damage ห่างถึงจะห่างอ่ะเพราะเซตมันเปราะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แค่โซโล่ก็ตายนะพูดเลย
เออแต่มันสู้ได้ก็มันสู้ได้ไม่
มีแต่คนหาซื้อโดดไวว่ะเห็นปะ
ไม่เหมือนไอ้นี่ที่แล้วอ่ะไอ้รอบที่แล้วที่ถึกๆอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ จริงจริง
อาร์จีบีแตก
รอบที่แล้วเรามีปืนแรงเรามีปืนแรงกระบอกหนึ่งเราเลยไหว
ใช่ แต่รอบนี้อ่ะปืนแค่สองหมื่นสองก็สู้ไหวนะครับ แบบไม่ถึงถึงแบบสองหมื่นสี่สองหมื่นห้าอย่างเงี้ย เฮ้ย อาร์ จี บี แตก บอกให้ไปโซนตึกนะจบจบ <laughs> โซนนี้แม่งไม่ได้เล่นนะ
เออ บางไปโซนตึกได้เปล่า
โซนนี้ก็แตกอยู่ดี
ไปโซนตึกนะงั้นน่ะ
ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะมันเดี๋ยวมัน
ไป ไปโซนงั้นผมไปรอโซนตึกกันนะ โซนตึกก็ได้ไป
อ่ะเขาบอกโซนตึกนะครับ เออคือไม่ต้องสงสัยกันนะครับทำไมผมเอารูป Minecraft ขึ้นนะคือผมกำลังเล่นอยู่แล้วกำลังจะมาอธิบายนะครับว่าอ่าผมไม่ได้ลงเล่นต่อนะครับก็คือเหมือนไปเล่นแล้วมันแบบมันติ่มกระดะแล้วผมก็แตกแบบโง่อะผมก็เลยไม่ได้เอาลง นะครับเพราะว่าแบบไม่ได้บวกเลยคือมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแบบยืนรอ บวกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็ไม่บวกกันสักทีแล้วผมก็ออกไปโง่ๆแตกนะครับเออก็ประมาณนี้แล้วก็รายละเอียด ของวันนี้ที่ผมจะลงน่ะคือผมลงคลิปปุ๊บแล้วก็ผม stream ต่อเลยนะครับไปในน่าจะหนึ่งทุ่มของทุกวันเลยนะครับก็มาทางอาทิตย์มาล่าเดอะมัง เอ็กซ์ อาร์ กันนะครับแล้วก็เหมือนจะมีพวกเลวสุดด้วยนะครับต้องมาดูอีกทีว่าเขาจะมาหรือเปล่านะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมก็จะมา run run ทั้ง stream แล้วก็ทั้ง เอ่อ YouTube นะครับก็มี stream Facebook แล้วก็มีทำคลิป YouTube นะครับประมาณนี้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย